ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตอนนี้ก็มาหยุดกันเรื่องศรีประจันสักครู่หนึ่ง มาช่วยกันวินิจฉัยถึงสองพระมหากษัตริย์ คือหนึ่งพระเจ้าพรหมมหาราช กับช้าง กับช้างตัวสำคัญ คือช้างพลายประกายพฤกษ์ แล้วก็สองพระเจ้าตากสินกับรัชกาลที่หนึ่งคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ประเทศไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีบุญมาก ซึ่งมีความสำคัญในเมื่อความเมื่อในเมื่อความสลายตัวจะเกิดขึ้น ก็มีท่านที่มีบุญเข้ามาช่วย อย่างสมัยเมื่อพระเจ้าพระมหาราชก่อนจะเกิด พระเจ้าพังคราชเสียท่ากับขอมดำที่เมืองหริภุญชัย ความจริงแต่กูลของไทยเวลานั้นปกครองกันมาเกือบหกสิบรัชกาล หรือว่าถ้าใครมีลูกก็เป็นกษัตริย์แทนถ้าไม่มีก็น้องเป็นแทนว่าก็มาแบบนี้ จนกว่าจะถึงสมัยพระเจ้าพังคราชก็เกือบจะหกสิบรัชกาล การปฏิวัติรัฐประหารการขบฏในบ้านเมืองไม่มี กรมความว่าการสงครามไม่มี แต่ว่าก็มีเขตบางเขต ขอขึ้นอยู่ในขอบขันธสีมา อย่างขอมดำที่เมืองหริภุญชัยเป็นต้น หมายความว่าขอขึ้นด้วยเขาอยู่ด้วยแต่ก็อยู่เฉยๆ อาจจะมีเครื่องบรรณาการบ้างตามประเพณีของโบราณนิยมก็เป็นได้ ต่อมาในเมื่อการรบไม่มี ความอ่อนแอของชาติก็ย่อมปรากฏ ความอ่อนแอทางทหารเมื่อปรากฏแล้วต่อมา ภายหลังขอมดำก็คิดกำเริบ เขาคิดว่าควรที่เขาจะเป็นผู้อาศัยพระไทยอยู่ เขาก็คงคิดว่าควรจะเป็นผู้ปกครองไทยเสียเลยทั้งประเทศดีกว่า เวลานั้นประเทศก็เป็นประเทศเล็กๆไม่เป็นประเทศใหญ่เป็นหย่อมๆไทยก็มีมากแต่อยู่เป็นหย่อมๆไม่รวมกันประเทศเดียวกัน เจ๊ขอมดำจึงเตรียมรบ แข็งมังเมืองไม่ส่งเครื่องบรรณาการสามปีถือเป็นการรบ ฝ่ายเมือง เชียงแสนซึ่งมีพระเจ้าพังคราชเป็นกษัตริย์เวลานั้นก็มีอายุน้อยถึงแค่ยี่สิบปี ขึ้นเถลิงราชยกทัพมารับทัพของขอมที่เมืองพะเยา เมื่อเขาตั้งใจเตรียมตัวหลายปีทั้งตัวเองวางใจก็สู้กันไม่ได้ ในที่สุดขอมชนะ ขับคนไทยทั้งหมดในเขตเชียงแสนให้ไปอยู่เวียงสีคำ เข้าไปอยู่ในป่าเวียงสีทองหรือเวียงสีทวง ใกล้แม่น้ำสาย ต้องขับออกจากบ้านทั้งเจ้าทั้งไพร่เรียกว่าไปกันหมดต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งบ้านทิ้งเรือน ก็อยู่ในป่ากันตามยถากรรม ความมุ่งหมายของขอมจริงๆก็คือว่าต้องการให้ไทยหมดไปทั้งชาติ ไม่ต้องการให้มีการรวมตัวกัน คนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นทั้งหมดเวลานั้นมีประมาณแสนคน ข้าวปลาธัญญาอาหารแยกขนไปก็ไม่น่าไม่บ้าเขาไปได้มั่งไม่กันก็น้อยเต็มทีเขาบังคับให้รีบไป แล้วก็ไปอยู่กันอย่างรวมๆอยู่ตามถ้ำบ้างทำกระต๊อบอยู่บ้างเอาใบไม้มามาบังเป็นเพิงอยู่บ้างมันก็หนาวมันก็เย็น เวลาจะกินก็ต้องกินหุงข้าวเป็นกระทะใหญ่รวมกันบ้างผูกผูกหูเผือกหูมันกินบ้างข้าวหากินน้อยมีความลำบาก ต่อมาปีหนึ่งปรากฏว่าพระเจ้าพังราชมีลูก มีเป็นลูกชายชื่อทุกพิขะ ซึ่งแปลว่าเกิดในสมัยที่มีความทุกข์เข็ญ หลังจากนั้นก็มีลูกอีกคนหนึ่ง แต่ลูกชายคนนี้ก่อนจะเกิดพระเจ้าแม่ขณะที่แพ้ท้องฝันอยากจะกินเลือดขอม อยากจะได้เมืองดินกลางกลางใจเมืองของขอมเมืองเชียงแสนเป็นต้น อยากได้สตราอาวุธอยากได้ทุกอย่าง โหรก็พยากรณ์ว่าลูกชายคนนี้เป็นนักรบ พ่อก็ตามใจทุกอย่าง หลังจากนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีเด็กประมาณสองร้อยห้าสิบคนเกิดพร้อมๆกัน ท่านพ่อเวลานั้นก็ลำบากยากแค้นถือว่าจะถือว่าเป็นกษัตริย์ก็เป็นคนเขายังเคารพว่าเป็นกษัตริย์ แต่ก็เป็นกษัตริย์แบบชาวบ้านชาวบ้านที่ต้องช่วยกันทุกอย่างช่วยกันหาทองร่อนทอง จึงเป็นการส่งเครื่องบรรณาการกับของของบังคับ ก็รวมความว่ามีความลำบากมากแต่ว่าเด็กคนนี้มาเกิดมาแล้ว ชอบเล่นเรื่องรบอย่างเดียว กับเพื่อนๆด้วยกันพยายามเรื่องเล่นเรื่องรบตั้งทัพตั้งทัพตีบกบ้างถอยบ้างว่ากันเรื่อยไปเรื่องชอบเรื่องรบก็แล้วกัน ไม่ต้องบรรยาย ขั้นต่อมาเมื่ออายุสิบสองปี อ้าวขอโทษเด็กคนหลังที่เกิดมาสวยสดงดงามมากมีผิวพรรณดีพ่อให้มีนามว่าพรหม มีชื่อว่าพรหม ถ้าสวยเหมือนพรหม ทีนี้มาขอย้อนหลังอีกนิดหนึ่ง ว่าเด็กชายพรหมของลูกชายพระเจ้าพังคราชนี่เกิดมาทำไม ย้อนหลังไปถึงสมัยถึงน้องนี่พูดตามหนังสือพงศาวดารเหนือนะก็จำไม่ค่อยได้นะอ่านมานานแล้ว อย่าไปคิดว่ามีความรู้พิเศษ ตามพงศาวดารเหนือถ้าบอกว่าในเขตของขอมของไทยที่ขอมอยู่ เขาไม่ยอมให้คนไทยเข้าไป ขึ้นชื่อว่าคนไทยเข้าไปในเขตมันก็ไล่เพราะมันไม่ต้องการคนไทย เขาว่าไม่ไม่ต้องการคนไทยเขาไม่ต้องการคบคนไทยด้วย ต้องการย่ำยีคนไทยด้วย ขณะที่มีอำนาจเหนืออย่างอย่างนั้นเขาก็ทำทุกอย่างตามความพอใจของท่านเป็นของเขาเป็นที่เจ็บใจของไทยมาก แต่ว่าเวลานั้นท่านบอกว่าขณะก่อนหน้าที่เด็กชายพรหมจะเกิด มีสมณเณรน้อยองค์หนึ่ง เข้าไปบิณฑบาตในเขตของขอม เจ้าพวกขอมไม่เห็นเข้าเณรน้อยเป็นคนไทยก็จับไปให้เจ้านายมันดูไอ้บ้านเมืองเวลานั้นก็เล็กๆมันใหญ่มากมันดูกันง่าย เจ้านายมันก็ขึ้นชื่อว่าคนไทยไม่ให้กิน ให้ขับสมณเณรออกมานอกเขตของขอมอยู่ เป็นว่าเณรออกมานอกเขตของขอมก็เกิดอาการ โกรธ จะว่าเสียใจและน้อยใจก็ว่าไปตามเรื่องของหนังสือพูดภาษาไทยเรียกว่าโกรธ เจ็บใจในของที่มันเหยียดหยามคนไทย จึงตั้งจิตอธิษฐานยืนข้างหน้าเขา ตั้งใจคิดว่าเราจะตายวันนี้ และจะเกิดเป็นคนไทยใหม่ขอฆ่าขอมทั้งหมดขึ้นชื่อว่าขอมจะไม่มีแผ่นดินบนแผ่นดินไทย แต่ว่าในตรงนี้เจริญเคยเจริญกรรมฐานวิปัสสนาญาณกับอาจารย์ที่มีความสำคัญอยู่ในเขา คือเป็นเณรที่ได้ฌานสมาบัติ ทีนี้ก็มานั่งนึกว่าขณะที่เณรคิดจะฆ่าขอมตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะฆ่าขอม ขอเกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็จะฆ่าของทั้งหมดไม่ต้องการจะของทั้งหมดมีอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมันใจร้ายมากขาดความเมตตาปราณี ตอนนี้จิตอาจจะเป็นบาป แต่ว่าเวลาภาวนาก็มาหลังจากนั้นก็เทินบ่ายขึ้นมาหัว อธิษฐานเสร็จก็ทิ้งอารมณ์อธิษฐานเสียก่อนตั้งใจภาวนาถึงพระนึกถึงพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธ สมมติเอานะ คำว่าพุทโธในขณะที่เทินบาตรอยู่อย่างนั้นก็ทำใจจิตโดยจะจับจิตโดยเฉพาะถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อารมณ์เป็นฌาน ก็ตายจากความเป็นเณรยืนตาย ภาวนาไปภาวนาไปจิตเป็นฌานสมาบัติมีอารมณ์ทรงตัวดีมากคนที่สุดก็ตาย ตายจิตใจก็ไปเกิดเป็นพรหม อาศัยที่กำลังใจเดิมอธิษฐานไว้ว่าจะมาเกิดเป็นคนไทยก็พุ่ง เหลาลงมาเกิดเป็นลูกพระเจ้าพังคราช ตอนนี้ท่านบอกว่าในสมัยนั้นที่พระเจ้าพรหมมาเกิด ก็เป็นเวลาเดียวกันกับอาจารย์ ที่สอนกรรมฐาน ท่านก็เป็นคนไทย ก็ตายลงไปจากความตายจากความเป็นคน แก่ตาย ที่ท่านมีฌานสมาบัติตรงเท่าไปเกิดเป็นพรหมเหมือนกัน ต่อมาเมื่อพระเจ้าพระมหาราชเป็นเด็กชายพรหมยุทธ์ได้สิบสองปี จึงบอกกับราชบิดาว่าเราจะขึ้นกับขอมทำไม ควรจะเตรียมตัวเป็นอิสระดีกว่า ก็สั่งพ่อขอให้ทำเขื่อนทดน้ำขุดบ่อใหญ่ๆ ที่ว่าแต่คำว่าล้อมภายนอกอะไรข้างในพอกิน เตรียมสรรพาวุธเตรียมทุกอย่างเพื่อการรบคบกันฝึกตัวของทหารเป็นอย่างดี ไม่ส่งเครื่องบรรณาการหนึ่งปี ของก็ยังไม่ว่าอะไร ปีที่สองก็ไม่ส่งเครื่องบรรณาการอีกของก็ไม่ว่าอะไร แต่นี้เขาถือว่าเครื่องบรรณาการเนี่ยถ้าไม่ส่งสามปีเป็นการแข็งเมืองกันแน่ พอมาถึงปีที่สามคือหนึ่งเด็กชายพรหม เวลานั้นอายุประมาณสิบห้าปี สิบห้าหรือสิบหกปี นอนฝันไปบอกว่ามีเทวดาองค์มาบอกว่าวันพรุ่งนี้ จะมีช้างลอยมาตามสายแม่น้ำโขงสามเชือก ช้างเชือกที่หนึ่งเป็นช้างเผือกเหมือนกันช้างเผือกหมด ถ้าคล้องตัวที่หนึ่งได้จะปราบได้ทั่วจักรวาล คือโลกนี้ทั้งโลกจะปราบได้ทั้งหมด ถ้าเชือกที่สองจับได้จะจะปราบได้ในชมพูทวีป ถ้าจับเชือกที่สามได้ก็จะปราบได้ตลอดแหลมทอง เด็กชายพรหมฝันแล้วเห็นเทวดาแล้วชัดเจนก็บอกเช้าก็บอกพระเจ้าพ่อพระเจ้าพ่อก็ตามใจ ก็พาเพื่อนไปเอาขอสับช้างไปไปดักจะสับช้างที่ลอยน้ำมา แต่ก็เรื่องอัศจรรย์คอยอยู่ครู่หนึ่งไม่มีช้างลอยมา มีแต่งูหงอน ลอยมาช้าๆ เด็กชายพรหมเห็นว่าเทวดาบอกว่าจะเป็นช้างแต่เห็นเป็นงูหงอนก็ไม่คล้องปล่อยงูหงอนไปหนึ่งตัว อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งก็มีงูหงอนอีกหนึ่งตัวลอยมาช้าๆเหมือนกัน เด็กชายพรหมก็ไม่คล้องเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ช้างเป็นงู พออีกสักครู่หนึ่งก็มีงูหงอนอีกตัวหนึ่งลอยมา เด็กชายพรหมก็คิดว่าไปสองตัวแล้วเป็นงูหงอนตัวนี้เป็นงูหงอนจะเป็นงูหรือจะเป็นช้างก็ตามเอาละ ก็จัดการขอสับคล้องช้างทันที พองูหงอนถูกขอสับก็กลายเป็นช้างเผือกเป็นช้างขาขาวพลายประกายพลึก ใหญ่โตสง่างามสวยงามมากเด็กชายพรหมก็ขึ้นคอ ขับสายช้างเดินไปมาให้ช้างขึ้นจากน้ำช้างก็ไม่ยอมขึ้น นี่เทวดาท่านก็ลวงเหมือนกันนะ และในที่สุดก็สั่งให้พระเจ้าพ่อให้เด็กไปบอกพระเจ้าพ่อทราบ พระเจ้าพ่อก็เรียกโหรมาโหรก็บอกว่าต้องใช้สะดึงทอง เพื่อก็คือเอามาทำเป็นเอาทองคำมาทำเป็นแผ่นแล้วไปตีล่อช้างจึงจะขึ้น ก็สั่งทำสะดึงทองคำเดี๋ยวนั้นไปตีล่อช้างจึงขึ้น เมื่อได้ช้างพลายประกายไม้ขาวผ่องมาแล้ว ก็มาใส่ไว้ในที่ในที่เลี้ยงช้างและแยกจากช้างอื่นให้อยู่อย่างดี ก็ถือว่าเป็นการบูชาพระช้างถือว่าช้างเผือกช้างมีความสำคัญมาก ในที่สุดก็แข็งเมืองเป็นปีที่สาม เมื่อแข็งเมืองเป็นปีที่สามแล้วขอมว่าแข็งเมืองแน่ไม่ส่งเครื่องบรรณาการ เขาก็สั่งกองทัพ ให้ออกไปตีไทย จากเชียงแสนไปแม่สายไม่ไกลนัก แต่ทางไทยทราบก็ยกทัพมารับข้าศึกที่เมืองสันทรายตำบลสันทราย เมื่อทัพต่อทัพปะทะกันใกล้เข้ามาบรรดาสัตว์พาหนะทั้งหลาย ของขอมเห็นช้างพลายไปไกลพึกเข้าเกิดกลัววิ่งหนีก็จะระวัน ในเมื่อช้างกลัวม้ากลัวคนอยู่บนหลังช้างหลังม้าจิตอยู่ยังไงก็ไปกับช้างกับม้า ในเมื่อเห็นเจ้านายขับช้างขับม้าวิ่งหนีพวกไพร่พลทั้งหลายก็เห็นว่าหนีแล้วก็หนีกันต่างคนต่างหนีไม่มีใครคิดสู้ ไทยก็เลยฆ่าฟันคนขอมจนเท่าเข้าเมืองเข้าเมืองเชียงแสนเดิม แล้วก็ตีเข้าไปในเมืองอีกเมื่อของอยู่ทนไหวก็ทะลุออกมาหนีหนีมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงทุ่งยาง สามวันถึงทุ่งยางพระเจ้าพรหมราชเห็นว่าทหารเหนื่อยมากสั่งยั้งทัพแล้วว่าพักที่เมืองชุมพล หลังจากนั้นก็ตีเรื่อยมาจนกระทั่งถึงกำแพงเพชรบรรดาเมืองไทยทั้งหลายที่อยู่ใกล้เคียง ทางที่กองทัพผ่านก็มาสมทบกัน เมืองไทยมีหลายเมืองแต่เป็นเมืองเล็กๆเมืองเท่าอำเภอเวลานี้บ้างก็เท่าสองอำเภอบ้าง ทีนี้ในสมัยนั้นก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเมื่อถึงกำแพงเพชร พระอินทร์พิจารณาเห็นว่า ถ้าฝืนปล่อยพระเจ้าพรหมตามตามนี้พระเจ้าพรหมจะบาปมากจะฆ่าขอมไม่ตายทั้งหมด จึงให้ท่านวิษณุกรรมเทพบุตรมาสร้างกำแพงเพชรกั้นทหารไทยไม่ตามขอมทัน อันนี้เป็นแสดงว่าคนเขียนเขียนยาวไปนิด แต่ความเนื้อแท้จริงๆแล้วเมื่อมาถึงเมืองศรีสัชนาลัยก็เป็นเมืองไทยเหมือนกัน ขอมก็มาที่นั่นผ่านเขตนั้นไป ศรีสัชนาลัยเขาเป็นเมืองใหญ่มีกำลังทหารมากเขาไม่ยอมให้ทัพพระเจ้าพรหมผ่าน เมื่อผ่านแล้วก็ต้องรบกันพระเจ้าพรหมก็ต้องยั้งทัพ ก็เป็นนั้นว่าเมื่อทัพปะทะกันเข้า ทางศรีสัชนาลัยก็สู้ไม่นานถอยเข้าเมือง ถอยเข้าเมืองก็นำทหารขึ้นเชิงเทินเวลานั้นศรีสัชนาลัยเขามีปืนนกสับอยู่สองร้อยกระบอกพระเจ้าพรหมไม่มี ทหารหัวเมืองรับภาษาเข้าตีถูกยิงตายไปหลายคน ถ้าจะตีขอมไปก็ตีไม่ได้เพราะทางนี้เขาเป็นเขาก็ใช้จะใช้กำลังทัพขนาบก็ต้องปราบกันก่อน พระเจ้าพรหมบอกว่าเราอยู่ข้างนอกกำลังกำลังมีมากกว่าล้อมไว้ ในเมื่อเขามีปืนเราไม่เข้าเราไม่รบ แต่เราจะล้อมไว้อย่างนี้จนกว่าข้างในจะอดจะยอมจะยอมแพ้เอง ความจริงก็มีการได้เปรียบก็จึงสั่งทหารหัวไหลหัวเมืองด้วยกันเข้ามาสมทบ ก็เลยสั่งล้อมไว้มาสั่งล้อมไว้แล้วในที่สุดก็มีพระในเมืองนั้นก็มีลูกสาวคนหนึ่ง ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเป็นใหญ่ในหมู่พระ พระเวลานั้นเป็นพระเก่งมาก คำว่าเก่งนี่หมายถึงได้ฌานสมาบัติบ้างเป็นพระอริยเจ้าบ้างได้วิชาสามบ้างได้ปัญญาหกบ้างมีเยอะ ท่านทราบว่าพระเจ้าพรหมกับลูกสาวของพระเจ้าเมืองศรีสัชนาลัย เคยเป็นคู่ครองกันมาในชาติก่อน แต่ที่แยกกันอยู่ไกลเพราะเวลาสร้างทำบุญทำทานครั้งหนึ่งขัดคอกัน ทำกันคนละแบบ ก็เลยต้องมาอยู่กันคนละเมือง แต่ว่าแต่คืนปล่อยไปถ้าไม่ไม่แก้ไขคนในเมืองศรีสัชนาลัยก็จะอดตายเปรี้ยเพลียมากออกหากินข้างนอกไม่ได้ ฝ่ายทัพพระเจ้าผมไม่ยอมให้คนข้างในออกแน่ แกขึ้นเชิงเทินขึ้นไปแต่ฉันตั้งไกลกว่ากระสุนปืนที่จะยิงเข้ามาถึง ในที่สุดท่านก็เจรจาพระเจ้าเมืองบอกว่าให้ยกลูกสาวให้พระเจ้าพรหมเสีย เรื่องการรบราฆ่าฟันจะเลิกกันประชาชนจะได้มีความสุข เจ้าเมืองเห็นชอบด้วยจึงส่งคนมาเจรจา เจ้าพระเจ้าพรหมเห็นชอบในสุดก็แต่งงานกัน เมื่อแต่งงานกันเป็นลูกเขยเจ้าเมืองเป็นผัวลูกสาวเจ้าเมือง เรื่องทัพ รบราฆ่าฟันก็เลิกกันไป เป็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าพรหมได้เมียแล้วก็กลับ พอจะได้เมียมาล้อมที่นั่นของก็เปิดมาถึงลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแล้วก็หนีไปทางภูเก็ต ไปไกลของไม่อยู่แล้ว ในเมื่อเลิกทัพจับศึกกลับไปก็เลี้ยงช้างอย่างดีแต่ปรากฏว่าช้างไม่อยู่นาน ช้างอยู่ไม่นานนักมีคนคุมมีหาหญ้าให้เอารางทองใส่ใส่หญ้าให้ ก็อยู่อย่างช้างที่สุดวันหนึ่งช้างก็ออกจากที่ ผู้ควบคุมก็ติดตามช้างจะจับช้างเข้ามาเข้าที่ ในเมื่อเดินเข้าไปช้างก็หนีเรื่อยๆไปคนก็ตามเรื่อยไป ในเมื่อเข้าไปใกล้ๆช้างก็กลายเป็นงูงอน เลื้อยหายไป นี่เรื่องราวของเชียงแสนพระเจ้าพรหมมหาราชเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็มาดูเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราช กับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกบัง พระเจ้าถิ่นตากสินมหาราชนี่เก่งกล้าความจริงก็ไม่ใช่กษัตริย์เป็นทหาร เมื่อถึงคราวจำเป็นเข้าจริงๆก็นำทหารฟันฝ่าตีฝ่าข้าศึกออกไปซึ่งมีกำลังเล็กน้อย ถ้าคิดกันจริงๆแล้วไม่น่าจะสู้ข้าศึกได้ แต่ก็ฟันฝ่าไปได้แล้วก็ไปรวบรวมกำลังพล การหนีออกไปไปได้เงินทองไม่มีติดตัวกันแน่ แล้วก็ไปมาอาศัยเมืองชลบุรีบ้างระยองบ้างแต่เมืองจันทบุรีไม่เข้ารวมด้วย ในที่สุดก็รวมกำลังตีเมืองจันทบุรี ได้เมืองจันทบุรีแล้วก็ผลที่สุดก็ต้องคิดดูว่าความลำบากยากแค้นเป็นยังไง เรื่องนี้จะไม่พูดกันเอาแค่วินิจฉัย เมื่อรวบรวมได้จริงๆกำลังไทยทั้งชาติเวลานั้นเกิดอยู่ทั้งชาติ อยุธยามีกำลังทหารมากยังเสียท่าข้าศึก ข้าศึกยังตีเมืองแตก แต่เวลานั้นพระเจ้าตากสินมหาราชมีทหารไม่เท่าไหร่เล็กน้อย แต่สามารถยกมาตีประเทศไทยกลับคืนเป็นเอกราชได้ แล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเมื่อไทยทรงตัวได้ พระเจ้าตากสินก็ทรงวางนโยบาย จะสละราชสมบัติเฉยๆก็เกรงว่าชาติไทยยังเป็นหนี้เขา กษัตริย์องค์ต่อไปต้องใช้หนี้ไม่ใช่โกงแต่มันไม่มี ก็ต้องคิดว่าการรบแบบนั้นภาษีอากรจะเก็บได้ยังไงไม่เก็บไม่ได้กู้เข้ามาแล้วดอกเบี้ยเขาก็จะเอาต้นเขาจะคืน นี่ท่านก็ไม่มีใช้ไม่มีจ่ายจึงวางแผนให้สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เป็นกษัตริย์ไม่ใช่สืบสันตติวงศ์ ไม่ใช่ราชาภิเษกเป็นปราบดาภิเษก คำว่าปราบดาภิเษกนั้นหมายความปราบปรามกษัตริย์องค์เก่า แล้วขึ้นเป็นพระราชา นี่เรื่องนี้ก็เป็นนิทาน ก็เป็นว่าพระเจ้าตากสินก็วางแผนให้พระราชการที่หนึ่งกับพระราชวังบวรไปตีเขมรเพราะเขมรแข็งเมือง ให้เอาลูกชายไปด้วยถ้าลูกชายถ้าตีได้ให้ลูกชายครองเมืองเขมร กลับมาคอยรัชกาลที่หนึ่งมาปกครองประเทศ พระองค์ก็บวชแกล้งทำเป็นบ้า ในที่สุดพญาสันก็เสียท่าไปคบกับพวกมายึดอำนาจ พญาสันไม่รู้เรื่องราวยึดจริงๆหวังจะครองชาติแต่ความจริงเป็นความโง่ พญาไพหลานรัชกาลที่หนึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมรายกทัพมาจับพญาสันในสุดก็ฆ่าตายถือว่าเป็นกบฏ และต่อมาจึงมีความคำสั่งให้รัชกาลที่หนึ่งพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกเวลานั้นยังไม่ใช่กษัตริย์ เป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพกลับจากเขมร และเชิญเถลิงราชสมบัติตามข่าวว่าฆ่าพระเจ้าตากสินแต่ความจริงไม่ได้ฆ่า เมื่อมาถึงเป็นการรู้เรื่องการตกลงกันก่อนว่าจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านจะพ้นไป ก็ต้องแจ้งข่าวว่าเวลานี้สั่งประหารชีวิตพระเจ้าตากสินแล้วเพราะพระสติไม่ดี ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ต้องชำระหนี้กันเป็นการสืบสันตติวงศ์ แต่ความจริงพระเจ้าตากสินบวชบวชที่ความบริสุทธิ์ ที่ก็บอกว่าจับพระมาเข้ามาเคี่ยนในความจริงไม่ใช่พระ พระมีความผิดเอาเข้ามาสอบสวนจริงแต่ถ้าว่า จะทำที่จะเคี่ยนจะตีก็เอานักโทษ โกนหัวเข้าผ้าเหลืองนุ่งหน่อยก็เคี่ยนให้ถือว่าพระผิดก็ยังลงโทษแต่คนผิดต้องทำคนก็เลยเห็นว่าบาปแต่ในที่สุด รัชกาลที่หนึ่งพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลก ในเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมีความประสงค์จะไปจำพรรษา ที่นครศรีธรรมราชก็นำขบวนไปส่งกันออกเวลากลางคืน ก็เป็นว่าพระเจ้าตากสินมหาราช พ้นจากความเป็นกษัตริย์ สมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นครองราชย์ ถ้ามาเปรียบเทียบกันกับพระเจ้าพรหมมหาราช กับช้าง ช้างพลายช้างพลายประกายพฤกษ์ เมื่อเสร็จศึกก็ปรากฏว่าช้างพลายประกายพฤกษ์ออกไปจากสถานที่เลี้ยง คนตามไปก็กลายเป็นงูงอนเลี้ยงหนีหนีไป มาพระเจ้าตากสินมหาราชก็เช่นเดียวกัน เมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความมั่นคงดีแล้ว ก็ทรงสละราชสมบัติด้วยพระปรีชาสามารถคือใช้กำลังปัญญาอย่างยิ่ง แล้วก็มอบหมายการงานให้พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ออกข่าวไปบอกว่าเวลานี้ถูกประหารชีวิตและตายไปกันแล้ว แต่เนื้อแท้จริงๆก็ไปบวชอยู่นครศรีธรรมราชเป็นการสละราชสมบัติเหมือนกับช้างพลายประกายช้างช้างพลายประกายพฤกษ์ ก็รวมความว่าถ้าเราจะนอนฝันกันจริงๆนะฝันกันเล่นโกโก้ ผู้ได้ฌานสมาบัติจะคิดตามนะผู้ผู้เขียนประวัติศาสตร์จะเขียนตาม ไม่จริงหรอกเรื่องฝัน คิดว่าพระเจ้าตากสินก็คืออาจารย์ของพระเจ้าพรหมมหาราชสมัยนั้น ท่านี้สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็เหมือนกับพระเจ้าพรหมมหาราชสมัยนั้น ถ้าคิดอย่างนี้ใครจะมีคิดยังไงมีความรู้สึกยังไงบ้าง ก็เป็นว่าอันนี้เป็นแค่เรื่องวินิจฉัยหรือเปรียบเทียบ เรื่องอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ ทั้งสองอย่าง เพราะไม่มีใครยืนยัน กรมความว่าประเทศไทยของเรานั้นในเมื่อมีความจำเป็นก็มีคนมีบุญเข้ามาช่วยอยู่เสมอ ก็ถือว่าเป็นบุญของคนไทย มาเวลานี้สำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลานี้ประเทศไทยกำลังมีความมั่งคั่งเงินคงคลังมีมาก ก็ถือว่าชาติไทยเมื่อถึงคราวใกล้จะย่อยยับเวลานั้นเงินคงคลังขาด เป็นหนี้เขายับเยิน เวลานี้พลเอกชาติชายจุลวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีได้สองปี เงินคงคลังเหลือใช้มีเป็นแสนแสนล้าน <coughs> ก็แสดงว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองมีบุญพอจะล่อแร่ทีไรก็มีคนดีเข้ามาทุกที คำว่าคนดีสมัยนั้นใครดีมั่งอันนี้ไม่ทราบเลยบรรดาแต่พุทธบริษัท ก็ถือว่าทุกท่านที่ร่วมกันบริหารดีก็แล้วกันเวลาหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี